เฮ็ดเลี้ยงกบเลี้ยงปลานี่มันแตกต่างกันจั่งใดบ้าง
แตกต่างคนละเรื่องเลยครับคนละอย่างอย่างเฮ็ดนาเนี่ยผมเปรียบเทียบเลยอ่ะเปรียบเทียบอย่างไอ้ทำนาคือไอ้ในการประเมิน การทำนาไอ้ภาคอีสานนี่เขาตีให้ไร่หนึ่งไม่เกิน440กิโล
ครับผม
นะครับ ก็กิโลละ ตีว่ากิโลละ10 บาท
ครับ
กิโล10 บาทก็เท่ากับว่าไร่หนึ่ง3-4 พันแต่ต้นทุนอีกต้นทุนอย่างขี้ไร่ทั้งค่าปุ๋ยค่าอย่างนี้ก็หลักพันสองพันแหละครับ
ครับ อืม
นะครับมันก็แทบจะบ่เหลือทำให้ค่านั้นค่านี้ดีบ่ดีขาดทุนครับ
ครับผม
ซึ่งว่าเปรียบกับว่ามาเฮ็ดกบเลี้ยงกบเลี้ยงปลานี่ผมตีเลยว่า เลี้ยงกบ ผมรายได้ต่อปีนี้เลข7 หลักครับ
อืมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่วีระฟาร์มครับอำเภอกันทรารมครับจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมฟาร์มแห่งนี้นะครับเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเปลี่ยนจากที่นานะครับมาเฮ็ดนากบนาปลานะครับสร้างรายได้ให้เพิ่นนะครับเป็นเลข7หลักต่อปีนะครับใช้พื้นที่25ไร่นะครับในการเฮ็ดหม้องนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยัง มีการแบ่งย่อยนะครับออกมาเป็นการเลี้ยงงัวนะครับ การเลี้ยงงัวแบบใส่พื้นที่แบบปล่อยแปลงครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับเฮาสิไปคุยกับอาจารย์วิระนำกันเจ้าของฟาร์มเพิ่นครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับผม
พอดีลูกชายกำลังนับกบขายอยู่ครับผม
โอ้นับกบขาย นับกบขายครับพ่อแม่พี่น้องครับกบที่เขาขายนี่เป็นไส้ใดครับผม
ตัวนี้เป็น กบที่ตัดหางแล้วนะอายุ35 มื้อ
35มื้อ
ครับผมตัวนี้จะเป็นตัวละบาท
ตัวละบาท
ครับผมพอดีว่ามีลูกค้ามาซื้อพอดีเนาะโอกาส
นะ
ได้จังหวะพอดี
ได้จังหวะพอดีครับผมเพิ่นสั่งหลายบ่ครับมื้อนี้เจ้านี่แหม
บ่าวรุทธมาเยี่ยมพอดีครับผม มื้อนี้5,000ครับตอนนี้ 5,000โตครับ
5,000 5,000ตัวก็เป็นเงิน5,000 บาท
5,000 บาทครับผม
โอ้ รายได้ 5,000 บาทนะครับมื้อนี้นะครับในการขายกบนะครับ เดี๋ยวรบกวนอาจารย์แนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านหูจักนะครับ
อ๋อผม วีรชัยศรีสดครับ
ครับผม
ไอ้ผู้ประกอบการชื่อประกอบการกับวีระฟาร์มนะครับอยู่บ้าน39หมู่8บ้านแยงตำบลย่างอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับผม
ครับ ครับผมวันนี้พาพี่พาน้องนะครับมา วีระฟาร์มครับพ่อแม่พี่น้องครับ เฮ็ดกบนี่มาดนนะครับเฮ็ดกบเฮ็ดปลามาดนนะครับได้ยินข่าวว่าโละที่ให้ที่หน้าเลยบ่ยอมเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านะครับมาเฮ็ดกบย้อนไปกับการเลี้ยงกบเฮานี่โดนหรือยังครับ
ตั้งแต่ปี3536ครับผม
35 36ตอนนี้ก็6เกือบ30ปีเลยเด้
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นแหละครับผม
ประมาณนั้นบ่ได้เซาเฮ็ดหน้าก็โดนปานนั้นบ่
ก็พูดถึงว่าก็หน้ากับบ่ว่าเศร้าเลยแต่ก็เฮ็ดพอได้กินนะครับบ่เฮ็ดหลาย
บ่เฮ็ดหลาย
บ่เฮ็ดหลายก็เฮ็ดพอได้กินแต่เขามาเฮ็ดด้านการประมงมาเลี้ยงกบเลี้ยงปลาแล้วก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับประมาณ
อ๋อรู้สึกว่ามันสิตอบโจทย์ดีกว่า
ตอบโจทย์ดีกว่าแล้วก็มีรายได้ รายวันคืออย่างกบนี่เขาสิมีรายได้ไปเริ่มจากฮวก
ครับ
ก็ขายตั้งแต่ฮวกเส้น
ครับ
ขายได้ฮวกเป็นกิโลคือว่าฮวกเขาไปบีบขี้นี่ก็ขายได้หรือไปเลี้ยงต่อก็ได้
ครับ อื
หรือเป็นโตกบ
ม ครับ
เป็นตัวละไอ้ขายลูกกบตัวละบาทหรือเป็นกบเนื้อที่เขาได้เฮ็ดได้หรือแปรรูปนะครับตัวนี้
ครับ
อยู่วิลาฟาร์มจะมีการแปรรูปนำนะครับผม
อืม คือ อาจารย์วิลานี่หมายถึงว่าการเลี้ยงกบเนี่ยมันมีรายได้หลายอย่างตั้งแต่เริ่มจากการเป็นฮวก นะครับจากเป็นฮวกนะครับเป็นกบน้อยนะครับกบเนื้อนะครับหรือว่าแปรรูปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือเฮ็ดให้เพิ่นมาสนใจนะครับเฮ็ดกบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างเบิ่งเนาะนะครับว่าแบบใดแน่เฮ็ดจังไดแน่นะครับมื้อนี้ความลับการเลี้ยงกบ30ปีของอาจารย์วีระต้องได้เปิดเผยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับนี่ก็เป็นบ่อกบที่เลี้ยง เลี้ยงในบ่อปูนนะครับ
ครับผม
ตัวนี้พอดีว่า ช่วงนี้ อยู่ทางวีระฟาร์มเนี่ยน้ำหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นหน้าแล้งอะไรกันเลยเอากบมาเลี้ยงในบ่อปูนแต่ธรรมดาที่เลี้ยงจริงๆผมจะเลี้ยงในบ่อดิน
ครับ อืม บ่อดินเนาะ
นะครับเลี้ยงในบ่อดินคือว่ามันจะกบสิบ่เครียด
ครับ
แล้วก็ใส่พื้นที่ได้กว้างกว่า
อื
นะครับก็จะเลี้ยงได้ดีกว่าใหญ่เร็วกว่าจังซี่นะครับ
ม ครับ
แล้วก็การดูแลก็สิง่ายกว่านำนะ
โต ครับโตเร็วกว่าใหญ่กว่าเลี้ยงในบ่อดินแต่ว่าปัญหาเป็นหยังก่อปีนี้เฮาจังบ่ได้เลี้ยงในบ่อดิน
ถูกต้อง ก็คือช่วงนี้แล้งครับช่วงนี
อากาศมันแห้งแล้ง้
อากาศมันแห้งแล้งฝนบ่ตกครับรู้สึกว่าปีนี้แล้งกว่าทุกปีนะครับ
อืม ครับ
น้ำสิบ่มีเลยเพราะอยู่ทางวีระฟาร์มนี่สิบ่มีแหล่งน้ำนะครับบ่มีชลประทาน
ครับ
นะครับใช้น้ำบาดาลกับน้ำบ่อต้นทุนที่เฮาขุดไว้เอง
อ๋อ
แต่นี้บ่อต้นทุนก็ค่อนข้างสิแห้งแล้วครับ
เริ่มแห้งคือกันเนาะ
ครับเริ่มแห้ง
เริ่มแห้งคือกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งกบตรงนี้นะครับกบนี่ประมาณจักมือครับเนี่ยคือตัวใหญ่แน่ล่ะเด้นี่
ตัวนี้ไอ้ ถ้าเริ่มจากมือเพาะนะครับก็อยู่ที่ประมาณ2
ครับผม
เดือน
ประมาณ 60 มื้อ
2 เดือนครับประมาณ2 เดือนครับผม
60มื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจากการเป็นฮวกแล้วนะครับ
ครับผม
60มื้อนะครับตัวนี้นะครับไส้แบบนี้เขาเอิ้นว่าไส้หยังครับนี่ใส่พ่อปนบ่คือจังได๋
ตัวนี้ก็บ่ทันถึงพอปนหรอกครับพูดถึงว่าก็อีกจักหน่อยก่อนคือว่าช่วงนี้
บ่
ก็ถ้าแม่นว่าไอ้อีกประมาณจัก2 อาทิตย์เนี่ยสามารถไปเฮ็ดอัวได้นะครับถ้าอายุ
อืม
ไอ้60 70 80 มื้อ80 มื้อนี่ไปเฮ็ดอัวได้นะครับ
ครับ ไปเฮ็ดอัวได้เนาะ
ครับผม
นะครับอันนี้คือกบ60วันนะครับคัน80มื้อนะครับเพิ่นว่า80มื้อเฮาสิไปเฮ็ดอัวได้นะครับอันนี้คันเฮาแยกขายนี่ตัวนี้สิตกตัวละจักบาท
ขนาดสิโตละประมาณ3-4 บาทนะครับ
3-4 บาทเนาะ
ครับผม
นะครับ3-4 บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาแน่นะครับจริงๆมีหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างเบิง
ตัวนี้เป็นกบต้นปีเป็นกบไอ้เพาะชุดแรกเลยนะครับ
พอชุดแรกเนาะ
ถูกครับ
นะครับอันนี้ มาเบิงอีกรุ่นนี้ก็ตัววังหันอันเดียวกันบ่
ตัวนี้ตัวนี้รุ่นหลังครับ
รุ่นรองลงมาประมาณจัก20มื้อจังซี่บ่ครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ประมาณห่างกันอาทิตย์หนึ่ง
ครับผม
นะครับก็โตน้อยกว่าเมื่อกี้นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ อู้
ตัวนี้ขายสิเบิดละตัวนี้เหลือประมาณ3-4 พัน
3-4 พันตัว
แต่ตัวนี้จะขายอยู่แต่ตัวนั้นจะบ่ขายตัวนั้นจะเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นั่นนะครับ
อ๋อตัวนั้นคือกบมันอายุหลายแล้วจะเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์แต่ว่าตัวนี้คันขายตัวนี้อยู่ประมาณจักบาทครับเนี่ย
ตัวนี้ตัวละ2 บาทครับ
ตัวละ2 บาทนะครับคันขายนะครับก็ใหญ่กว่านิ้วโป้มือนะครับพ่อแม่พี่น้องครับซ้ำ เกือบนิ้วโปรตีนนะครับตัวนี้ตัวละ2 บาทนะครับ
ครับผม
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่งอีกตัวนี้ครับ วีระฟาร์มครับพ่อแม่พี่น้องครับเศร้าเห็ดหน้ามาเห็ดกบเพิ่นว่า นะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้เป็นจังไดครับ
ตัวนี้ก็ตัดหางแล้วแต่บางตัวก็ตัดบ่ทันเบิดแต่ที่เขาเอาไอ้ขายให้ไอ้พี่น้องไปเลี้ยงนี่คือเอาตัวที่คัดเอาตัวที่มันตัดหางเบิดแล้วจังซี่นะครับ
อ๋อตัวที่สมบูรณ์
ตัวที่สมบูรณ์แล้วคือตัดหางไอ้ไปแล้วสิตัวใหญ่ไอ้
นะครับ
กว่าจังซี่นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวละบาท
ตัวละบาท
ถูกต้องครับ
นะครับอันนี้คือตัวละบาทนะครับเฮามื้อนี้นะครับก็ได้เบิ่งนะครับตัวละบาทตัวละ2 บาทตัวละ3 บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนอกจากนั้นเห็นเฮาก็มีปลานำเด้
มีปลาครับ
ปลานี่เฮาเฮ็ดจังได๋นอปลานี่
ปลานี่มันกับไอ้พูดถึงว่ามันมีหลายชนิดนะครับคืออย่างไอ้อยู่ทางฟาร์มนี่ก็จะเน้นเป็นปลาดุกนะครับจะเป็นปลาดุกไอ้บิ๊กอุยปลาดุกรัสเซีย
ครับผม อ๋อ ครับ ครับ
นะครับพวกปลาหมอชุมพรแปลงเพศ
ครับ
กับปลานิ่นแปลงเพศ
ครับ
ปลาทับทิมแปลงเพศ
ครับ
กับปลาตะเพียน
ครับ
ปลายีสกปลานวลจันทร์ปลาจีนที่ไก่มีหลากหลายปลาน้ำจืดแทบทุกชนิดแหละครับ
อ๋อ มีหลากหลายเนาะ นะครับหลายๆคนฟังนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าปลาหมอแปลงเพศปลานิลแปลงเพศเด็ดไปผ่าตัดคือเฮ็ดคือคนเฮ็ดบ่นะครับเดี๋ยวลองถามอาจารย์วิระเป็นจังไดครับเขาคือเอิ้นว่าแปลงเพศแบบนี้เนาะ
มันก็บ่ได้ไปพาตัด <laughs> คือไปหาหมอนะครับคือให้กินฮอร์โมนครับ
โอ้
คืออย่างปลานิ่นนี่เขาใส่ฮอร์โมนแปลงเพศเป็นตัวผู้เพราะว่าปลานิ่นนี่ตัวผู้สิใหญ่กว่าตัวแม่
ครับ อื
นะครับคืออย่าง
ม
ปลาหมอชุมพรนี่
ครับ
กับแปลง ผู้เป็นแม่เพราะตัวแม่ใหญ่กว่าตัวผู้จริงๆนะครับตัวยากับ
อ๋อ
มันจะสลับกันจากแปลงผู้เป็นแม่จากแปลงแม่เป็นผู้นะครับ
ครับ ครับบ่ได้ยากเนาะบ่ได้ยากต้องไปหาหมอผ่าตัด
บ่ยากเลยครับ บ่
นะครับแต่ว่าให้กิ
ครับบ่ได้ผ่าตัดนะ
นยานะครับพ่อแม่
ให้กินฮอร์โมนครับ
ฮอร์โมนนะครับให้กินฮอร์โมนนะครับเพื่อปรับเปลี่ยนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจังไปเจาะลึกว่าเฮา ควรสิเริ่มต้นจังใดผู้ใดสนใจครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับอาจารย์ครับบัดนี้แม่นจังใดเฮาจังใดมาเฮ็ดปลานำครับ
ครับจริงๆปลานั่น เฮ็ดมาคู่กันกับกบเลยครับ
ครับ
ก็คือในแต่ก่อนพูดถึงว่าเฮ็ดตั้งแต่ปี35 36นี่ มันก็ขายบ่ค่อยได้เพราะแตะกี้ปลาน้ำมันหลายกบหน้ากบนี่แทบขายบ่ได้เลยเพราะกบมันหลายก้บธรรมชาติมันหลาย
อืม โอ ครับผม
ก็เลยมีช่วงนึงก็เลยได้หยุดกบ
ครับ
ก็เลยเฮ็ดแต่ปลา
ครับ
ก็ที่กี้กับพ่อบ่ได้หลายอย่าง ก็จะมีแต่ปลาพวกปลาดุกปลานิ่น
ครับ
ปลาตะเพียนปลาใน
อืม
พอ2-3อย่าง3-4 อย่างนะครับแต่ก่อนครับตอนหลังๆนี่จังหวัดเฮ็ดหลากหลายคือปลากับพ่อได้แทบทุกชนิดปลาน้ำจืดนะครับ
ครับ อ๋อ ครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าปี 52 53 52 53นี่เริ่มมาจับเริ่มกบใหม่
ครับ อืม
นะครับกับประสบผลสำเร็จเพราะว่า คนเริ่มใส่ยาฆ่าหญ้าหลาย
ครับ
แล้วก็กบหน้ามันตายเบิด
เริ่มอึดเริ่มอยากแล้วล่ะ
เริ่มยากแล้วเริ่มมาหันกินกบเลี้ยงนะครับเพราะตะกี้
อ๋อ
เขาบ่กินกบเลี้ยง
ครับส่วนหนึ่งก็คิดว่ากบธรรมชาติอาจจะบ่ปลอดภัยปานใด
ครับกับบ่ปลอดภัยกับบ่มีเลยครับ
ครับกับบ่มีเนาะ
บ่มี
นะครับสู่มาเลี้ยงกินเพิ่นว่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลายๆคนก็สิมองเป็นแบบนั้นนะครับบัดนี้ที่เฮาให้อาหารบางหันนี่เป็นปลาหยังครับ
ตัวนี้เป็นปลาดุกตัวนี้เป็นปลารัสเซียนะครับเป็นปลาดุก
ปลาดุกรัสเซีย
ครับผม
ครับผมปลาดุกรัสเซียนี่มาเกิดอยู่เมืองไทยเลี้ยงอยู่เมืองไทยก็ได้
ก็พูดตรงๆกับ บอกไงว่ากับว่าแต่ปลารัสเซียแต่มันอยู่ในเมืองไทยนี่แหละ ภาษีมันแต่ว่ามันใหญ่เร็วครับมันใหญ่เร็วครับมันใหญ่เร็วเลี้ยงง่าย
<laughs> อ๋อมันใหญ่เร็ว เลี้ยงง่ายใหญ่เร็วพอดี
ครับแต่ต้นนี้กับบ่แม่นรัสเซียเลือดลอยนะครับเพราะตัวนี้เป็นลูกผสมมาแล้วเป็นกลายพันธุ์มาแล้วเพราะผมไอ้
ครับผม อื ม
ใส่เมบิ๊กวีผสมรัสเซียอีกทีมันจะเป็น
ครับ
ลูกผสมเป็นสามสายเลือด
อ๋อลูกผสม เป็นสามสายเลือด
ครับผม
นะครับเป็นว่าใส่บิ๊กอุยนะครับมาผสมกับรัสเซียนะครับบัดนี้ที่เขาเห็นอยู่ปับอายุเพิ่นเท่าใดครับนี่จักมื้อนี่
ตัวนี้เดือนเศษๆแล้วครับประมาณเดือนกว่าแล้วครับ
ครับ อืม
ตัวนี้เป็นปลาไส้ขนาด 2 นิ้วถึง3 นิ้วนะครับความยาวนะครับ
ครับ 2 นิ้วถึง3 นิ้วความยาว
ครับ
ครับบัดนี้สมมติว่าเขาขายเขาจำหน่ายอยู่รุ่นนี้มันสิประมาณเท่าใด
รุ่นนี้ ถ้าคัดแต่มันต้องคัดอีกทีนึงนะมันจะมีรุ่น60ตังค์80ตังค์
อื
นะครับรุ่นนี้ประมาณผมขายราคานี่คือ
ม
ที่ฟาร์มนี้ ขายถูกนะครับ
ครับผม
ขายถูก
60 ตังค์ถึง80 สตางค์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือราคา ปลาดุกรัสเซียครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าอยู่เมืองไทยนี่แหละนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่านะครับเดี๋ยวเราเบิ่งอีกบอนหนึ่งนะครับน่าสนใจครับพ่อแม่พี่น้องครับบอนนี้นะครับ บอนนี้คือตัวใหญ่แต่ครับนี่
ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ครับเป็นแม่พันธุ์เป็นเก็บไว้แต่ปีที่แล้ว
อ๋อ ครับ
ครับ
วงจรเพิ่นหลายๆคนสิเห็นว่าอุ้ยตัวใหญ่ๆแบบนี้เพิ่นอายุประมาณเท่าใด
ตัวนี้อายุ1 ปีแล้วครับ
1 ปี
1 ปี 1 ปีเศษพร้อมเป็นแม่พันธุ์ปีนี้ได้นะครับเป็นปลาใหม่
อ๋อคือปลาที่ได้ปลาปีกายเขาเอามาเป็นแม่พันธุ์ปีนี้
ถูกต้องเลี้ยงปีกายเอาเป็นปีใหม่ปีนี้ครับผม
เลี้ยงปีกาย อันนี้ครับอันนี้คือระบบแม่พันธุ์นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันต้องมีแม่พันธุ์เนาะ
ใช่ครับคือผมจะใส่นี่
นะครับ
ปลาดุกนี่ผมจะใส่แม่พันธุ์บ่เกิน4 ปี
อ๋อ
ถึง4 ปีผมจะโละเลยนะ
ครับก็จะเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ครับ
ก็จะเปลี่ยนใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือเบิ้งคร่าวๆครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าอยู่นี่หลากหลายพื้นที่เขาทั้งหมดจักไร่ก่อนนี่
ไอ้ตรงที่เฮ็ดฟาร์มนี่25 ไร่ครับ
25 ไร่
ครับผม
บัดนี้เฮ็ดนาอยู่หม่องใดผมคือบ่เห็นหม่องเฮ็ดนา
เฮ็ดนาก็อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับแต่ว่ากับ
ข้างๆกัน เพราะ
บ่ใครได้เฮ็ดคือเฮ็ดนาเฮ็ดหน่อยแต่ส่วนมากกับส่วนหนึ่งจะปล่อยเลี้ยงงัวนะครับ
ปล่อยเลี้ยงงัวเนาะ
ปล่อยเลี้ยงงัว
ปล่อยเลี้ยงงัวนะครับเฮ็ดนาเฮ็ดบ่หลายครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับเฮ็ ดพอได้กินนะเพราะว่า
เฮ็ดพอได้กิน
ไอ้เขาบ่เป็นราคาครับเฮ็ดนานี่ขาดทุน
เฮ็ดนาขาดทุน
ถูกต้องครับ
นะครับ เดี๋ยวเบิ่งจุดนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น ปลาคือกันครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าหลากหลายสายพันธุ์ครับอยู่นี่นะครับตัวนี้ เป็นคอกอนุบาลบ่ครับหรือว่าจังได
ตัวนี้คือเป็นไอ้เก็บมาพักไว้ขายครับไอ้ขายไอ้ที่เราเดี๋ยวนี้ไปชุดนี้เป็นปลานี่ต่างประเทศ
ครับ อ๋อเดี๋ยวเด้อ
ตัวนี้เป็นปลาหมอชุมพรครับผม
นี่ครับ นี่โอ้ ใหญ่แห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่นี่
ตัวนี้เป็น
เป็นแม่พันธุ์คือกัน
แม่พันธุ์เทือนครับ
อันนี้ปลาหยังครับนี่
เป็นรัสเซียเฮือนครับ
ปลาดุกรัสเซีย
เพราะว่าผมเก็บมาไว้ในบ่อปูนเพราะว่าช่วงนี้น้ำในบ่อดิน
อ๋อแห้งก็เลยเอามาพักไว้นี่
แห้งนะครับก็เลยเอามาไว้ พักไว้ในบ่อปูน
โอ้ใหญ่แห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจนต้องมาเบิ่งนะครับเดี๋ยวต่อช็อตนี้ครับผม <laughs> ต่อช็อตนี้ ตัวนี้คือเป็นบ่อเก็บมาไว้ถ้าขาย
ตัวนี้เก็บมาพักไว้ ขายให้พี่น้องเกษตรกรครับตัวนี้เป็นปลาหมอชุมพรครับตัวนี้อายุ
อ๋อ ครับผม
เดือนเศษคือกันนะครับตัวนี้ครับข้อมูลครบแล้วก็เลี้ยงใหญ่โตเร็วครับ
เดือนเศษ เลี้ยง
ผมใส่ สายปลาหมอชุมพรเพราะว่าปลาหมอชุมพรนี่ โตเร็วแล้วก็ลักษณะว่าคล้ายๆโตไอ้ปลาหมอชุมพรนี่สีคล้ายๆปลาหมอนาคือคล้ายๆปลาเค็งนานะครับบ่คือพวกใบโพธิ์คือใบโพธิ์นี่โตกลม
ครับ ครับ อืม
ตัวนี้สีคล้ายๆมันสีออกโตคือปลาเค็งนาแต่มันตัวใหญ่นะครับผมเลยว่าตัวนี้น่าจะดูดีกว่าและมันเป็นสายพันธุ์ที่
ครับผม
กรมประมงพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นนะครับผมเลยใส่สายนี้นะครับ
ครับ ใส่ไซนี่ให้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเอาไปพัฒนาเอาไปเลี้ยงต่อ
ครับถูกต้องครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับผมสังเกตเบิ่งจากที่เป็นบ่ออนุบาลนี่เฮาเป็นหยังจังเอาผักบุ้งมาใส่ครับ
อ๋อที่ใส่ผักบุ้งนี่หมายความว่า คือไอ้ตอนแรกนี่เขาจะเอาฮวกเอาฮวกขึ้นมาจากบ่อดินเนาะจากที่เขาไปอนุบาลแล้วเอามาใส่บ่อปูน
ครับ ครับ
ก็คือเอามาเฮ็ดเป็นตัวกลมนี่เอาผักบุ้งนี่มาให้เพื่อว่าตัวใดมันตันหางมันสิได้เกาะครับมันสิได้ง่อยเอาไว้กบง่อย
อ๋อ เอาไว้ให้เพิ่นง่อย
ถูกต้องครับผม
ง่อยแน่หลบแดดนำแน่
ถูกต้องครับทั้งลบแดดทั้ง
ทั้งหลบแดดเนาะ นะครับก็เลยตัวสิสังเกตเบิ่งนะครับว่าคอกอนุบาลนะครับเพิ่นสิมีผักบุ้งนะครับเพื่อหลบแสงนะครับแล้วก็เป็นหม่องให้เพิ่นง่อยครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้อาจารย์เริ่มมาแบบเซาเฮ็ดนานี่โดนหรือยังครับแบบ เฮ็ดอยู่เนาะแต่ว่าเฮ็ดหน่อยนะไป
ก็คือเฮ็ดพอกินคือว่าเฮ็ดนานี่เฮ็ดพอเฮ็ดแต่ว่าได้กินบ่ได้เฮ็ดเป็นธุรกิจที่จริงนี่ผมมี ที่นาที่ว่าเฮ็ดนาได้อยู่ประมาณ80กว่าไร่
โอ้ย
80กว่าไร่ปล่อยให้เป็นทงเลี้ยงงัวนี่ประมาณ50-60ไร่ตอนนี้ผมเฮ็ดนาอยู่ที่ประมาณแค่25ไร่
อ
นะครับคือเฮ็ดไว้แต่พอได้กินกับไว้พี่น้องมาสีฝากพี่ฝากน้องนะครับบ่ได้เฮ็ด
ืม ครับ อ๋อ
บ่ได้ขายว่าง่ายบ่ได้ขายข้าวครับ
บ่ได้ขาย ครับผม
เฮ็ดได้กิน
เฮ็ดได้กินแบ่งเฮ็ด แบ่งเฮ็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแบ่งเฮ็ดแต่พอได้กินเพิ่นว่านะครับแล้วก็เฮ็ดเป็นสำหรับเลี้ยงงัวนะครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งงัวเพิ่นอีกนะครับเดี๋ยว หลายๆคนสนใจนะครับจากแปลงนามาเฮ็ดกบเนี่ยบ้านนี้กบแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นี่เฮาเอาพันธุ์หยังครับมาเลี้ยง
ตัวนี้มันจะเป็นไอ้กบผมเอามาไข่มันเป็นกบไอ้มันมีสายกบหน้านำสายกบหน้ากบจานแล้วก็
ครับ
บูฟอกนะครับคือบูฟอกมาเสริมให้ เป็นปล่อยไว้ให้มันใหญ่คือกบเนื้อตัวนี้
อ๋อครับผม
สีมันใหญ่ขึ้น
ทั้งเท่ากับว่าสามสายพันธุ์เนาะ
มันจะออกประมาณ3สายพันธุ์ถึง4สายพันธุ์ครับ
ถึงสี่สายพันธุ์
เพราะว่าผมจะค่อยเรื่อยๆนะครับจะค่อยเรื่อยๆจะบ่ซ้ำจะบ่เอาสายเลือดไอ้กันเองมาผสมกันเองคือต้องใส่ไข่ทุกปีนะครับ
อ๋อ ครับ ไข่ทุกปี
เพื่อว่าให้ลูกกบมันแข็งแรงเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายโตเร็วจังซี่นะครับ
ครับ ครับผม อื มครับบัดนี้มาเฮ็ดแบบนี้แตกต่างกันจั่งใดครับกับเฮ็ดนากับอดีตที่เราเคยเฮ็ดแล้วเรามาเฮ็ดเลี้ยงกบเลี้ยงปลานี่มันแตกต่างกันจั่งใดบ้าง
แตกต่างคนละเรื่องเลยครับคนละอย่างอย่างเฮ็ดนาเนี่ยผมเปรียบเทียบเลยอ่ะเปรียบเทียบอย่างไอ้ทำนาคือไอ้ในการประเมิน การทำนาไอ้ภาคอีสานนี่เขาตีให้ไร่หนึ่งไม่เกิน440กิโล
ครับผม
นะครับ ก็กิโลละ ตีว่ากิโลละ10 บาท
ครับ
กิโล10 บาทก็เท่ากับว่าไร่หนึ่ง3-4 พันแต่ต้นทุนอีกต้นทุนอย่างขี้ไร่ทั้งค่าปุ๋ยค่าอย่างนี้ก็หลักพัน2
ครับ
พันแหละครับ
อืม
นะครับมันก็แทบจะบ่เหลือทำให้ค่านั้นค่านี้ดีบ่ดีขาดทุนครับ
ครับผม
ซึ่งว่าเปรียบกับว่ามาเฮ็ดกบเลี้ยงกบเลี้ยงปลานี่ผมตีเลยว่า เลี้ยงกบ ผมรายได้ต่อปีนี้เลข7 หลักครับ
อื
แต่คิดเอาต่อปีกับขาดทุนนี่สิเลือกเฮ็ดอีหยังครับถามเนี่ยว่าสิเลือกเฮ็ดอีหยัง
มสุดยอด <laughs> สิเลือกเฮ็ดหยังแม่นบ่
ครับผม
โอ้เนาะคันบ่เลือกรายได้ก็แม่นผีบ้าแล้ว <laughs> อันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่านะครับจากที่
ครับผม
ไม่เปลี่ยนแปลงเจ้าของนะครับเปลี่ยนแนวความคิดนะครับจากเฮ็ดนาเพิ่นมาเฮ็ดเป็นนากบนาปลานะครับสร้างรายได้ให้เพิ่นอันนี้คือบ่ได้เฮ็ด70-80ไร่ได้เนาะที่พื้นที่ของเฮานี่เฮาเฮ็ดอยู่ประมาณจักไร่ครับอ้าย
25 ไร่
25ไร่นะครับที่เฮามาเฮ็ดจุดนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าคันมาช่วงหน้าฝนนะครับก็จะได้เห็นแปลงนาฮวกเพิ่นนะครับแต่ว่า เมื่อที่ผมมานี่คือแปลงนาฮวกยังบ่ทันหลายๆเนาะ
บ่หลายก็มีเนี่ยจะมีตัวพอไหมก็มีไอ้บ่รู้ได้เบิ่งบ่จังหน่อยบ่
อืม อืมเดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับที่เพิ่นเพาะใหม่
เพิ่นแจกไอ้เป็นโตได้ประมาณ2 มื้อครับ
อืม
ตัวนี้ก็ รุ่นนี้ก็มีคนจองไปเลยนะครับ
โอ้เขาจองไปแล้ว
รุ่นประมาณ 5-6 ตัว
นะครับ
นี่เป็นฮวกไม้ฮวก2
นี่
มือครับนี่ฮวกมือนะครับ
โอ้ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ อาจารย์วิลาเป็นภาพผมมาเบิ่งนะครับฮวก สองมือครับพ่อแม่พี่น้องครับป้าดเป็นตอนซ่อน อันนี้นะครับ
น่าจะหลายแสนตัวอยู่
โอ้บัดนี้จักมือครับจังสีฟักอันเมิดขานี่ไหม
จังสีออกขาแม่นบ่
แม่นแม่นครับ
เริ่มจาก20 มือไอ้20 กว่ามือนี่จะเป็นเริ่มออกขาเลยครับ
ครับผม
เริ่มออกขา25 มือนี่บางตัวก็เป็นตัว30 มือเริ่มตัดหางแถบทั้งเบิดนะครับ
อ๋อ
30ยังเขาเบิ่งบ่แล้วนั่น
ครับ
35 มือมันก็เป็นตัวกบที่ขายได้นะครับ
อื
เป็นตัวละบาทแต่แล้ว
ม ครับเป็นตัวระบาดได้แล้วเนาะ
ครับผม
นะครับอันนี้คือ วงจรนะครับวงจรเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้การเลี้ยงกบนี่อาหารของเพิ่นนี่ส่วนใหญ่เป็นอิหยังครับ
ผมก็ใส่อาหารเม็ดเลยครับใส่อาหารแต่ผม
อาหารสำเร็จเนาะ
อาหารสำเร็จครับ
ครับมัน
แต่ทีนี้ผมไม่ได้เลี้ยงอาหารกบผมอาหารปลาดุกเพราะว่าลดต้นทุนตอนนี้อาหารค่อนข้าง
อ๋อ
สูงราคาสูงราคาแพงขึ้นก็เลยใส่ประหยัดนะครับ
อ๋อ หลายๆคน อาจจะบ่ฮู้ว่ามันใช้นำกันได้แม่นบ่
ครับ แต่จริงๆอาหารปลาอาหารกบนี่ก็คือ ก็เฮ็ดคือการเฮ็ดระบบเดียวกันไอ้ต่างๆคือแต่เพียงแต่ว่าโปรตีนเขาจะหน่อยจะหลายกว่ากันแค่นั้นเองนะครับและราคามันก็สูงกว่ากัน
อื ม ครับผม
คืออันเลี้ยงอาหารปลาดุกนี่มันก็ใส่เวลาดนกว่าเนี่ยแต่ผมว่ากบแข็งแรงกว่า
ครับ อืมตามประสบการณ์ของเรา
ครับผม ครับผม
นะครับ30ปีนะครับอาจารย์วิลาเพิ่นว่าเลี้ยงอาหารปลาดุกนะครับกบกะแข็งแรงครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่ช่องบ่าวรุดบ่เว้าเรื่องงัวบ่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าศาสตร์ไปเห็น คอกงัวเพิ่นเป็นไดครับอาจารย์เลี้ยงงัว
ครับก็ถือว่าถ้าเลี้ยงคือผมนี่กำไรดีครับเพราะว่า
ครับ
บ่ได้ซื้อหญ้าบ่ได้ให้อิหยังเลยบ่ได้ให้อาหารดูแลแต่ธาตุพยาธินะครับแต่ว่าแล้วก็ฉีดยาบำรุงแค่นั้นเองครับ
อืม ครับ
ฟางก็คืออัดเอาฟางเจ้าของนะครับเพราะเฮ็ดนาอยู่25ไร่พอได้กินนะครับ
อ๋อ ครับ
นอกจากจะปล่อยเลยครับล้อมหัวปล่อยเลยประมาณ60ไร่นะครับครับปล่อยให้มันกินเลย
60 ไร่ ครับ ของเฮาจักโตครับงัวซุมื้อนี้
วางหันขายไป10 45ตัวตอนนี้เหลืออยู่5-6ตัวครับก็ว่าสินำเข้ามาอยู่เพราะตอนนี้งัวค่อนข้างคือครับแต่วางหันงัวแพงเลยขาย
โอ้ ถูกเนาะ งัวแพงเลยขายออก
ครับผม
นะครับอันนี้คือคอกงัวของเพิ่นตอนนี้เหลืออยู่5-6ตัว
ครับ
นะครับก่อนหน้านี้ขายไป10กว่าตัวนะครับ
ครับผม
เลี้ยงแบบอาจารย์เพิ่นว่ามีแต่ได้กำไรนะครับเพราะว่าต้นทุนบ่มีนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบมีเพิ่นมีพื้นที่หลายนะครับข้อได้เปรียบของเพิ่นก็คือเพิ่นมีพื้นที่ในการปล่อยแปลงหลายนะครับเฮ็ดให้เพิ่นลดค่าใช้จ่ายกำไรชุดหนึ่งนี่ก็คือรับเต็มๆครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแบบหน่อยๆแค่นั้นนะครับบัดนี้ตามที่เฮาย่างไปเมื่อกี้อาจารย์ ในฟังสาในสาในนั่นในนี่ อาจารย์ลงหยังไว้ตอนนี้
ตอนนี้ก็จะมีไอ้ผักม่วงหิมพานต์ M23
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีกล้วย พวกกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าแล้วมีหลายสายพันธุ์แล้วก็บักพร้าวน้ำหอม
ครับ
กับต้นไม้ทั่วไปไม้ใส่งานไม้กินได้ก็บักพวกม่วง
อืม
แล้วก็ พวกไอ้ต้นประดู่ต้นยุ่งต้นแดงต้นอิหยังต่างๆนะครับคือว่าปลูกไว้ใส่งานน้ำต้นซักจังซี่
ครับผม ครับ
แล้วแถมมีต้นตาลนำแต่ว่าต้นตาลปลูก4 ปีกำลังเง่าได้ <laughs> บ่ทันถึงเม็ดอยู่ครับพอดาพิชัยมาปลูกให้ครับ
โอ้
<laughs> พอดาพิชัยเป็นผู้มาปลูกให้ประมาณ200กว่าต้นแต่ผมก็จะเก็บไว้ก็สิบ่ยอมตัดนะครับจะดูแล
<laughs> ครับ อืม
เอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับเพราะว่าพอดาบวิชัยก็ถือว่าเป็นปราชญ์ของแผ่นดินนะครับผมก็ถือว่าเป็น
ครับ ครับผม
ลูกไอ้เป็นสำลูกบุญธรรมเนาะลูกฮักลูกแพงไปสืบทอดเจตนารมณ์ของเพิ่นตามพ่อหลวงรอเก้านะครับก็ตามพ่อดาบวิชัยนำนะครับเพื่อปลูกต้นไม้
ครับ อืม ครับ
ปลูกไอ้ได้ห่มได้เงาก็ดี
อืม
ตัวกินได้ก็กินตัวบ่ได้ไว้ใส่งานหรือได้อิหยังต่างๆก็บ่ผิดครับปลูกต้นไม้นะครับไอ้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ
ครับ ครับผมครับอาจารย์ครับบัดนี้เฮามาเลี้ยงกบเลี้ยงปลาแบบนี้ อุปสรรคปัญหามีบ่
คืออุปสรรคนี่มี 100% ครับปัญหามี
ครับ
100% ครับ คือทุกคนมันต้องมีวิธีแก้นะครับก็ต้องมีแนวทางที่ว่าเฮ็ดจั่งใดปัญหาสิลดลง
ครับ
เฮ็ดจั่งใดสิแก้ปัญหาได้เฮ็ดจั่งใดสิบ่มีปัญหา
ครับ
นะครับคำว่าทำอะไรก็ช่างคนเรา มีปัญหามีอุปสรรคอยู่แล้ว
ครับ
100% มันอยู่กับตัวเราจะปรับยังไงจะปรับเปลี่ยนสู้กับมันจั่งใดสิอยู่กับมันจั่งใดได้นะครับ
อืมครับ
ประมาณนี้ครับ
ก็ทุกอย่างก็มีปัญหานั่นแหละทุกอาชีพ
ทุกอย่าง ทุกอาชีพ
เนาะเฮ็ดนาก็ยังมีปัญหา
ถูกครับ
เพลี้ยลงแหน่ข้าวอันแมงกินอันนั้นนี่แหน่นะครับข้าวถอกบ่ดีแหน่ก็แล้วแต่ปีกับปัญหาก็มีคือกันกับอาชีพแบบนี้เนาะอาชีพทุกอาชีพเพิ่นว่ามีปัญหานะครับค่อยๆแก้ไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจ อยากมาศึกษาดูงานคือผมมานี่มาได้บ่ครับ
ก็ยินดีครับยินดียินดี
ยินดีรับลูกศิษย์ลูกหาคือเก่าบ่
รับครับผม
รับลูกศิษย์เนาะผู้ใดอยากเพาะกบเป็นเลี้ยงกบเป็นนะครับสามารถมาหาอาจารย์ได้นะครับอยากเป็นลูกศิษย์อยากฝากตัวเป็นลูกศิษย์เพิ่นนะครับอยากเฮ็ดจังใดนะครับสามารถมาศึกษาดูงานกับเพิ่นได้นะครับเอาบอกพิกัดนะครับอาจารย์
ไอ้39หมู่8บ้านโนนแดงตำบลยางอำเภอ กันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับผม
ครับผมพูด
หรือติดต่อทางเบอร์โทร
ครับ
0878719981 นะครับ
ครับ ผู้ใดอยากมาศึกษาดูงานคือผมมานะครับมาเบิงเพิ่นจัดแจงจังใดพื้นที่ของเพิ่นนะครับเกิดประโยชน์ทุกตารางนิ้วนะครับสร้างรายได้นะครับเปลี่ยนจาก เฮ็ดนานะครับมามีรายได้หลากหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณอาจารย์วีระนะครับวีระฟาร์มนะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องเข้ามาเยี่ยมนะครับเข้ามา ศึกษาหาข้อมูลนะครับเพื่อหาความรู้นะครับมื้อนี้ขอขอบคุณอาจารย์ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ